สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านค่ะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงนะคะ และคลิปนี้นะคะเป็นคลิปแรนดอมค่ะ หากคุณเลื่อนมาเจอด้วยความบังเอิญพอดีนะคะ ลองหยุดฟังก่อนค่ะ อาจจะเป็นข้อความพิเศษสำหรับคุณ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนที่คุณเลื่อนมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้คุณไม่ต้องเลือกกองไพ่ค่ะ แต่เราจะมาดูกันเลยนะคะ หัวข้อในวันนี้อะไรที่คุณควรรู้ตอนนี้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ว่า อะไรที่เราควรรู้ตอนนี้ ไม่ว่าคุณจะเข้ามาฟังตอนไหนเวลาไหน รับเอาพลังงานดีๆส่วนนี้ไปเลยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามใบเตยด้วยนะคะ ไปดูใบแรกกันเลยค่ะ ขึ้นมาเป็นไพ่7ไม้นะคะ สัญลักษณ์ของการที่เราจะต้องต่อสู้แข่งขันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานหรือความสัมพันธ์ หรือสิ่งใดๆก็ตามที่คุณทำอยู่ คุณจะต้อง ใช้ความอดทน ใช้ความพยายามอย่างมากนะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ ไม้ที่มีในมือนะคะ ใช้ให้เกิดประโยชน์ อย่าเพิ่งท้อแท้ อย่าเพิ่งสิ้นหวัง อย่าเพิ่งถอดใจ ไปให้สุดฝัน ไปให้สุดทางนะคะ หากคุณกำลังรู้สึกกังวลใจ ไม่สบายใจ เครียด วิตกจริต นอนไม่หลับกระสับกระส่าย มีความคิดต่างๆนะคะ วนเวียนเข้ามาในหัวคุณตลอดเวลานะคะ คุณจะเริ่มรู้สึกดีขึ้นนะคะ หลังจากนี้นะคะ หรือสิ้นเดือนไปเนี่ยนะ หลังจากสิ้นเดือนไปเนี่ย คุณจะเริ่มดีขึ้นนะ คุณจะเริ่มสบายใจขึ้น คุณจะเริ่มมีความสุขมากขึ้น ใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ หรือใครที่มีปัญหาในเรื่องของความรักของความสัมพันธ์เนี่ย ทุกอย่างนะคะ หลังจากที่มันคลุมเครือนะคะ มันจะเริ่มชัดเจนขึ้นนะคะ สภาวะการงานที่มีปัญหาก็เหมือนกันนะคะ สิ่งที่คุณกำลังจะตัดสินใจหรือสิ่งที่คุณกำลังจะประเมินสถานการณ์เนี่ย จะเป็นไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้น ไพ่ขึ้นมาเป็น 77 นะคะ คุณเองก็เป็นคนที่รักสงบ รักสันโดษ ไม่ชอบความวุ่นวาย แล้วก็เป็นคนที่ไม่ได้พูดจา ละมุนละไมละมุนละม่อม คุณอาจจะเป็นคนที่พูดตรงพูดแรงแต่แฝงไปด้วยความจริงใจ อันนี้เราก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ อาจจะมีบางคนนะคะ ที่ไม่เข้าใจในสิ่งที่เราสื่อสาร แล้วก็ตีความผิดไป ข้อนี้ก็ให้ระมัดระวังให้ดีนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องพักผ่อน ดูแลหัวจิตหัวใจของคุณให้ดีนะคะ อย่าเพิ่ง take action อย่าเพิ่งรีบร้อน อย่าเพิ่งใจร้อนผลีผลามตัดสินใจ ประเมินสถานการณ์ให้แน่ใจให้แน่ชัดก่อน ค่อยลงมือ ค่อยตัดสินใจนะคะ และสุดท้ายคุณจะมีความสุขประสบความ